กราบสบายดี สวัสดีทุกคน มื้อนี้มาพบพ้อกับเฮาคือเก่า มื้อนี้สาวจ่อยก็สิลงไปเกี่ยวข้าวยามแลงเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไป
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวซอยเด้อ
มื้อนี้จ้างคนงานเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน มื้อนี้ ไปทุกคน ตอนนี้เฮากำลังย่างลงไปเนาะ สาวจ่อยมาเกี่ยวข้าวได้สองมื้อนี้แหละทุกคน
พู้นแหละทุกคน เฮาก็สิลงไปลุ่มพู้นแหละเนาะ ลงไปเกี่ยวข้าว เพราะว่าเพิ่นมากะหาได้ 10 คนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หาเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยกะ เพราะว่าเพิ่นบางคนเขาก็เกี่ยวแล้วเขาก็มา บางคนเขายังบ่ทันได้เกี่ยวแล้วนาเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้มาเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็สิลงไปลุ่มพู้นแหละ ซึ่งบรรยากาศก็เย็นสบายแท้ๆทุกคน ซึ่งตอนนี้เฮากำลังย่างลงไปเนาะทุกคน ก็มาลองลุ้นกันเบิ่งว่า นายังเหลืออยู่ห้าไฮ่ เฮาสิเกี่ยวเบิดบ่เนาะตอนแลงนี่ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง
มื้อนี้มีแต่ผู้สาวเนาะ เกี่ยวแล้วแล้วบ่เฮือนเจ้า เออ เกี่ยวมื้อเช้านี้ได้สี่ห้าไฮ่เนาะทุกคน ก็ยังเหลืออยู่สี่ห้าไฮ่เนาะ ตอนแลง ไฮ่นี่ไฮ่นั่น ลมแฮงเลย มันเหยียบตีนแล้วได้ มันเหยียบตีนแล้วได้ มันอยากไปก่อน เออ ว้าย ว้าย ฝนสิตกคะนาเลย ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดลุ่มแล้วเนาะทุกคน มันก็เกี่ยวข้าวอยู่ ก็บ่หลายดอก 10 คนเองเนาะ รวมถึงเจ้าของกะ 17 คนเนาะ เกี่ยวข้าวล่มสิช้าหน่อยหนึ่งทุกคน ตอนนี้กะเฮากะเกี่ยวแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วไฮ่หนึ่ง มีแต่สาวๆ ได้มื้อนี้ นิ่มนี่ก็ว่า เฮาก็สิไปเกี่ยวไฮ่นาต่อ ไฮ่ที่สองเนาะทุกคน ไป ลมขนาด ไฮ่นี้ไฮ่น้อย ตอนนี้สาวๆ ยังหาทางลงอยู่ <laughs> ผู้นี้เต็มไฮ่นาเนาะ ไฮ่น้อยๆ เอาละ สาวจ่อยก็สิลงไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ไฮ่ที่สองก็สิแล้วแหละทุกคน
อยู่แถวหลัก 3 นี่แหละ คนซื้อน้อยๆ ที่เพิ่นว่า ครับ ที่นะ ช่วงท้ายแล้วนะ คนเบิ่งเขาเลยเนาะ คนเบิ่งหลายเลย
ปันบ่อนกันเลย
5 ล้านวิวเลย
เฮาก็สิไปเกี่ยวไฮ่ที่สามแล้วทุกคน
มันขัดเขาเลยที่เลย
เกี่ยวไฮ่ที่สามกันเลย ยังคุบกบแล้วบ่ ไฮ่นี่ล่มหลายทุกคน เพราะว่าข้าวมันสูงเนาะ เพราะว่าลมมันแฮงเนาะ สาวจ่อยก็ลงไปเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้อง ไฮ่ที่สามกะแล้วเลยเนาะ ที่แล้วแล้วทุกคน ไฮ่ที่สาม ล่มขนาดเลยข้าวนี่ เฮาก็สิเกี่ยวไฮ่นี่เนาะ ไฮ่ที่ 4 ทุกคน มาลองลุ้นกันเบิ่งว่าไฮ่ใหญ่สิแล้วบ่ หรือว่ามันสิค่ำก่อนเนาะ ว่าสิได้เกี่ยวบ่ไฮ่ใหญ่ เป็นจั่งใด
คานเอา สิคานเอาแล้ว
มึงดูพี่น้อง ข้าวก็ล่มแท้ๆ เกี่ยวยากยาก
มันมุงกันโพด งาม งามเกิน แม่นหมากมันงามเลย กกมันงาม ต้นมันสูงแบบจะล้ม ทำไมสาวก็สูงงามขาวดีเลยนะ
<laughs> อันนี้เป็นข้าว มันล่มแบบสิเกี่ยวเสียหายหลายเลยทุกคน
มันบ่เบ่งนะ บ่เบ่ง
แบบเฮาเกี่ยวบ่เห็นแล้วเฮาก็เหยียบ มันจิกอย่างขี้ตมเนาะทุกคน มันก็แล้วไว <laughs> ออกไอเดีย <laughs> เจ้าของนาออกไอเดีย แล้วแล้วพี่น้อง ยังอยู่เนาะ แล้วแต่อันล่ม แล้วแต่ไฮ่นี่ มื้ออื่นนี่คนบ่แม่นง่ายเลยทุกคน
คนมามัดซอยสบายเด้เนาะ
ยังอยู่จุ่ม เออ ก็สิประมาณนั้นแหละ
มัดก็บ่เมื่อยจักเกี่ยวเนาะ
ก็สิแล้วแหละทุกคน เฮาก็สิไปไฮ่ที่ 4 กันต่อ ไปไฮ่ที่ 4 กันต่อแล้วทุกคน ที่ 4 หรือที่ 5 แล้ววะ
เออ บ่เคยจ้างมาสักเทื่อ
เฮาก็สิไปเกี่ยวไฮ่นั่น ไฮ่ที่ 5 ไฮ่ในแห้งล่มหลายทุกคน สารพัดสารเพกัน ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะ คือสิมีกบฮ้องเนาะ แน่ เอาพรสตูดิโอล่ม ลงมือ อ่ะ ก้อย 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 เกือบล่ม ว้า ทุกคน พิลึกว่าข้าวล่ม จักสิเอาทางใดกันดีเนาะ ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่อยู่ แต่ว่าล่มหลาย ตอนนี้สาวๆ เติมน้ำลัง <laughs> เติมน้ำ ล่มอีหลีอีหลอวะ ปลาแดกนะ
เอา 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 มือกล้องตกขนา
ล่ม ส่ำงมปลาทุกคน
อันนี้มันห่างได้นี่ ทำมันถี่นี่ คือปีกายนี่ค่ะ บ่ได้เว้า เกี่ยวอยู่ไวๆ ก็ยังอยู่คือเก่า
ฝั่งนั้นก็สิเป็นสาวแพนกับสาวๆ เนาะ เพิ่นเกี่ยว ฝั่งนะ อยู่คนละฝั่งเนาะทุกคน
ตอนนี้เฮาก็เกี่ยวแล้วแหละท่านผู้ชม หาไฮ่แล้วพอดีเลยเนาะ พอดีค่ำเลย 4 โมง ตอนนี้สาวๆ เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันนี่ เก็บผักขะแยง เออ เออ จุ่มกันก่อน อย่าฟ้าวแตก อย่าฟ้าวแตกกลุ่ม จุ่มกันก่อน งามเด้ผักขะแยงก็ได้ เอาโลดนะ มันงาม เอาไปขายบ่ ลกเอาติบักหลายนี่ เก็บไปขายนี่ ไผดู ไผดูเก็บผักขะแยงไปขายนี่
ไปกินนั่นเด้อ กินบ่เอ้ยป่อง
มันเบิดยามแล้วสะบ่สิแกงหน่อไม้ถง
ฮะ อุ๊ย บ่ได้ไปหาหน่อไม้ดิบเด้อค่ะ
แกงหน่อไม้ทง ทงน่ะมันแข็งมันอ่อน
สองห่วงนี่จังไว้อย่างนี้
หอยเห็นใจผู้เดียวนี่นะสิ ผู้เดียวแล้วเอาบ่สิได้เส้นหนึ่ง
เกี่ยวอันนี้ เกี่ยวอะค่ะ
ลงขาย ลงขายรถเออปอง เกี่ยวเอา เออ เกี่ยวเอา กูเกี่ยวเขาน่ะ
ตอนนี้กะจ่ายเงินให้เพิ่นเนาะ เกี่ยวแล้วเลย
มาหาเอาเงินละเมือเฮา เฮาสองคนเด้อ เออ สองคนเด้อ มาแม่พร้อม มาเกี่ยว
ตอนนี้เพิ่นนับเนาะ เบิดนี่เท่าใดเนาะ
แม่นแล้ว ได้ผักกะแยงมาพร้อม
ทั้งหมด 10 คน 10 คนกะ 500,000 500,000 ปลายบ่
แม่นบ่
500,000 ปลาย
วัน 60 เนาะ
วันละ 60,000 กีบเนาะ
จ่ายไปแล้ว เอาผักขะแยงเมือนำเพิ่นว่า มาใส่แกงหน่อไม้ เพิ่นสะออนเนาะ มันงาม เพิ่นก็เลยเอาเมือตากแห้งไว้เพิ่นว่า
แห้งไว้ มันจั่งหอม ยามแลง ยังจักคนเนาะ สามคนเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ยังสองคน คนสามคนพุ้นน่ะบ่
ตายแล้ว
พุ้นน่ะได้เงินแล้วจ้ะพุ้นน่ะ
ได้แล้ว ได้คนเดียวแล้ว
เออ เราก็เมียแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังย่างมา แล้วเขาเห็นอยู่แจผู้
เห็นนะเกิด
ผู้เห็นอยู่ผู้ ขึ้นจากเกี่ยวข้าวหาเกิบอึกกระทึก แล้วก็ยังแล้ว
หาเกิบอึกกระทึก ขอบใจเด้อ
สิได้เมือเลยเนาะ ค่ำแล้ว
โอ้ ถอยหลัง แนวนี้ก็มีเนาะ ตายเนาะ
ไม่ คือติ๊กน้ำไผเอาวะ แล้วก็นี่ค่ะ
ตอนนี้เฮากำลังย่างขึ้นเถียงนาเนาะทุกคน เฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีแต่มื้ออื่นเก็บกู้อย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็รอให้มันแห้ง มื้ออื่นเช้าเฮาก็เก็บทุกคน แต่ก็ยังบ่แล้วเสร็จสมบูรณ์ปานใด ยังมีอีกประมาณไฮ่ครึ่งเนาะ มันยังบ่ได้สุกทุกคน ตอนนี้เฮากำลังย่างขึ้นเทิงพุ้นแหละทุกคน เพราะว่าเพิ่นก็เก็บผักขะแยงไปไว้ตากแดด เพิ่นว่าให้มันแห้ง แล้วมันก็สิห่อมาไว้ใส่แกงหน่อมงหน่อไม้ หรือว่าใส่กบใส่เขียดก็ได้เนาะทุกคน บรรยากาศก็เย็นแท้ๆ ยามแลงทุกคน
ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นมาฮอดเถียงๆ แล้วเนาะ เพิ่นก็สิเตรียมโตเมือแหละ เพิ่นสิเมือแล้วทุกคน โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวจอยก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ไปแล้วทุกคน สบายดี สวัสดีเนาะ